มา สส
พี่น้องก็เตรียมปัญหาข้อซักถามเอาไว้เด้อครับ
คราวนี้งวดนี้นะครับต้องการจัดตั้งรัฐบาล อยากเป็นรัฐบาลพี่น้องเอ๋ยอยากได้งบประมาณมาพัฒนาบ้านพัฒนาเมือง แล้วก็ที่ที่พิเศษกว่านั้นนะครับเนื่องจากท่านดรมหายม เวชกามา ท่านเป็นสสสกลนครเขตสองมาสี่สมัยแล้วพี่น้องเอ๋ยเดี๋ยวนี้ในสภา ฉายาอีกฉายาหนึ่งของท่านดรนะครับก็คือสสท่านเจ้าคุณ เห็นบอกพี่น้องตามข่าวตามข่าว กอดบ้าอะไรนะผู้ผมให้สิบเก้าเหตุ ผมได้บวชมาสิบห้าปีให้เฮาเนี่ยเลือกเพื่อไทยคนเลยบ่ต้องเลือกโอ้ยว่าเป็นมามาเนี่ยรัฐบาลพี่น้องเอ้ย
พัฒนาก็คืออดีตท่านผู้ใหญ่แต่ปัจจุบันท่านเป็นประธานสภาองค์การบริหาร นะครับอดีตผมไปลดตำแหน่ง
รองประธานรองประธานก็ขอเป็นตัวแทนเด้อ มา พี่น้องมาเข้าสองก็เลยว่าใส่ว่าแต่เฮานี่ไม่ได้เป็นรัฐบาลมันก็เลยสสนิยมเวสกามาท่านดรสสนิยมเวสกามาพบปะกับพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลนาตงวัฒนาแต่เฮาครับขอเรียนเชิญครับ ตบมือให้เพิ่นแน่
ของตำบลนาตง พัฒนาทั้งสิ้น และขอต้อนรับ พี่น้องที่ต้องมาเล่ากับพี่น้องวันนี้ต้องมาเล่าในฐานะครอบครัวพรรคเพื่อไทย ความจริงนโยบายของพรรค ที่เปิดมาแล้วมีสิบข้อนี่เอาไว้ในมือพี่น้องผมสิว่าแต่ประเด็นสำคัญ นั่งอยู่นี่เพราะฉะนั้น คิดว่าสู้ได้ ชนะของพรรคเพื่อไทย แต่เพิ่นบอกว่าเพิ่นจะยุบสภาวันที่สิบห้ามีนา หู้คือกันกับพี่น้องผมก็ดีจักแม่นบ่แม่นดอกตั้งให้พี่น้องเลือกไป ทนมาได้แล้ว ใกล้สิบ่มีข้าวกินแล้ว ราคาข้าวกิโลนึงถือกว่ามาม่านะ เพราะฉะนั้น พวกพรรคเพื่อไทยพรรคไทยเฮาไม่ได้ห่วงจุดนั้น ห่วงแต่ว่าเมื่อไหร่ สิได้เป็นรัฐบาล
ทำงานนะครับวันหนึ่งสามร้อยบาทแต่ว่าค่าใช้จ่ายนะครับ ตอนนี้เนื้อวัวนะครับกิโลละสามร้อยกว่าบาทเนื้อหมูกิโลละสองร้อย
จากพุทธมีนา ถ้าบ้านไม่ได้พ่อเดือนแล้วก็ ก็ก็พักมาอยู่ ส่วนเมื่อกี้นี่ ที่ทาง บอกเข้า มันถึงถือกว่า มาม่านะ แม่มันมันถึงถึงเวลาไงบอกให้พี่น้องตัดสินใจต้องคิด พรรคเพื่อไทยเห็นแล้วเห็นมาแล้ว เข้าตันละหมื่นห้าเห็นมาแล้ว
เองมันเอามาเผาที่ข้างหน้านี่ว่าผมมีว่ายาบ้า เมื่อเนี่ย บ่ได้เว้าลูกเว้าหลานตะกี้เว้าแต่เด็กน้อยกินยาบ้าทุกมื้อเนี่ยเท่าที่ตายแล้วก็ยังกิน อันนี้ไปเบิ่งรถมีครูบ้าน เด็กน้อยเขาจะรู้จักว่าเป็นผู้ใดขาย แม่รู้บอกนั้นขาย บางทีมันจับไปแล้วมันเอามาให้คนอื่นขายบางคนอื่นมาขายผมมักอย่างเดียวเท่านั้นแหละโอ้อย่างอื่น มันแล้วแต่บาดนี้เพื่อเทียนอะไร
ผมยังไม่เห็นข้าวเผายาบ้าเลย ยังไม่เคยเห็นเลย รถเทเลอร์แก่มาพ่วงมา มาสามสี่พ่วงผม จับมาสิบลักเอ็ด ผมไม่เห็นเขาเผาตรงไหนยังไม่มี ไม่เผาจากเม็ด ผมยังบอกเด็ด คนโมหูว่าไฟขายมีอยู่สองคนในหมู่บ้านนั่น เสาไฟฟ้ากับตำรวจ เท่านั้นผมจับ ผมต้องไปว่าหลายผมนี่เป็นกรรมาธิการศึกษาเรื่องยาเสพติดอยู่ผมเอิ้นตำรวจมาเขาบอกปีนี้จับได้ ยาบ้าได้สี่หมื่น ล้านเท่าไรล้านหมด แต่ผมถามว่าเวลาถามคำถามแห้งคนนี้ไหนในสภาน่ะ แล้วแล้วแล้วเอาเอาไปใส่บนยานะว่าไม่เอามาขายอีกบอกผู้ปากครับผมผู้มีปากถามผมผู้มีปาก ผมจะบอกว่าเรื่องแบบนี้ มันหมดเวลาแล้วสำหรับรัฐบาลนี่
ครับพี่น้องในช่วง